ที่จัดเอง
อันยองค่ะ <laughs> รู้ไหมว่าอยู่ที่ไหนคะ ตอนนี้ เรามาบุกตะลุยหลังม่านนางโชว์นะคะ กับพวกดีว่ารุ่นไรคามนะคะ คนแรกเลยนะคะ ดูจากเบื้องล่างนางก่อนนะคะ นี่ค่ะเจ๊ต่อยดีเจค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้หน้าสดเลยนะคะ นางไม่เคยเปิดเผยหน้าที่ไหนเลยนะคะ
รายการนี้เป็นรายการแรกนะครับเพื่อคุณโตเลยค่ะ
โอ้แล้ว
แล้วคนต่อไป
คนต่อไปเป็นบุคคลสำคัญมากจริงๆ ที่คนทั่วโลกทั่วทั่วประเทศต้องแบบว่าจารึกเอาไว้นะคะ นาตาลีเกโบวาค่ะ
นาตาลีแก้บ้างว่านิชนิวัฒน์สุตาสันไกค่ะ
ได้รับเกียรติมากเลยนะคะ กับคุณซินดี้กับนาตาลีนะคะ หลังมานก็
คุณจินนี่กับนาตาลี
<laughs>
น้องน้องเน็ตกับ fitting ก็จะไปประกวดนางงาม
แล้วก็นางโชว์ใหม่ของดีเจนะคะ
เอาสกอตเทปอะติด มันจะแน่นกว่านี้ ต้องเอาสกอตเทป
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแน็กค่ะวันนี้พามีบาร์ fitting นะคะเพื่อจะไปประกวดนางงามการสิ้นปีค่ะ
น้องแนทที่ทิฟฟานี่เหรอคะ
ค่ะ ค่ะ fitting ค่ะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอาจจะดูไม่ค่อยเหมือนไปหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
บรรยากาศด้านหลังนะคะ ตรงนู้นซ้อมเต้นอยู่
พี่ช่วยก็เดี๋ยววันอาทิตย์ตั้งหนาพี่ช่วยพี่ช่วยอยู่แต่ว่า
ได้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 
ดูสิคะ นี่ <laughs> แล้วยังไง น้องเนเออเวเออข้างหลังม่านเหมือนโกลเด้นโดมไหม โกลเด้นโดมโยไปเยี่ยมข้างหลังนะ โอ้โห อย่างกับเทเตอร์ลาง
ทำไมอ่ะ
แต่ที่มันได้
เงา
นะ ตั้นเอาโคกไปแล้วเดี๋ยวตั้นไปหาอะไร
โอ้
มันเออไปซื้ออะไรให้มันเจียวๆให้มันเออไปอะไรเอา
คุณค่ะอุ้ยผิวนางดีนะคะ
เอาไปเลยหรือเปล่า
เอาไว้หมดเลยเดี๋ยววันอาทิตย์ตั้นค่อย
นางมีนางมีอ่าเทคนิคในการดูแลผิวนะคะ
หนูตั้นเอาเอาวิ่งไปทำ
ของดาวที่นี่นะคะ ก็คือว่า อ่า
ตั้งมีเท่าไหร่
ไม่เอาไม่เอาทำอะไรมั้งเนี่ย
ล่ามาเลยพี่
เราจะกินสาหร่ายทะเลทุกวัน
อ๋อ
แต่เราไม่มีสามารถกินคอลลาเจนอย่างที่โยเขารีวิวรีวิวได้
อุ้ยแต่ผิวดีจริงๆนะเนี่ย
เวอร์
จริงๆเจ๊กินอะไรอ่ะ
กินขมิ้นธรรมดานี่แหละ
ยอ
อุ้ยผิวดีผิวดีขึ้น นี่คืออ๋อนี่คือพี่เก้นะคะ
จะแต่งหน้าให้อะไร
เพิ่งไม่ผ่านมมานมใหญ่มาก
Socialcam นี่หรอ
นะ อะไรนะ
เพิ่งผ่านนมมาใช่ไหมคะ
เพิ่งไปทำนมมา
พี่เก้เป็นดาวอยู่ที่นี่นะคะ
Socialcam อะไร ดาวอะไรยะดาวยั่ว
อันนี้เราเอาผมให้
อ่า อีดู
ไม่ถ่ายนาตาลีอ่ะ
นาตาลีถ่ายแล้ว
เหรอ
พลาดได้ไงอ่ะ
นาตาลีแม่มาใช่ไหม
ใช่ไหมล่ะนาตาลีห้ามพลาดเลยไม่ได้หรอก
เขามานี่ก็เพื่อนาตาลี
แจงโยเขา
ข้างหลังวุ่นวายนิดนึง
โอ้ยสิ
เห็นแล้วขนลุกเลยใช่ไหม
ไป
ขนลุก
อีโดโยโยโยสวยจริงเลย
ไม่เคยนะ
ปลอมโยสวยจริงสวยจริงนี่
พระอยู่บนนี้
จริงจริงนี่พูดนี่พูดเรื่องจริงที่เราเล่น
เนี่ยนาตาลีก็เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ ทานเอาสิ
กูกูเห็นมันชมคำว่าใส่ชุดนี้สวยบอกโยใส่ชุดวันนั้นสวยมากชุดเอ
สวยอยู่ตัวเดียว
ตรงนั้นพี่พี่เมนก็ไปเลย
ชุด
สวยอยู่ตัวเดียว
ป่ะพี่เห็นปุ๊บพี่เมนก็ไปเลยเพราะว่า สวยจริงๆชุดนั้นสวย แต่อยากได้นี่แต่พี่คาดไม่ได้นะโย
เอาพูดให้จบสิเจ้สวยอยู่ตัวเดียว
โย
พูดเล่นเนี่ย
แต่อยากได้นี่แต่คาดไม่ได้เลย
ก็คือ แอมอยู่กำลังออก
พูดเล่นพี่ไม่โกหก
แล้วพี่ควรจะไปทำอะไร
โอเคค่ะเทละ
อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอย่าไปก้อนผมเด็กเขาก็แล้วกัน
เออ
อ่า theater นี้ก็จะมีแต่พวกนางโชว์ดุๆหน่อยนะคะ
ครับครับ
อ๋อค่ะอู้ขอโทษนะคะ
แต่ยังไงตรงนี้ดีอะพี่ด้วยหรือว่า
คลับอ่าคลับดีเจนะคะ
ดูดีป่ะล่ะ
ดู
ไอ้นี่
ห้องแต่งหน้าสิคะ
กลับมา
ต้องดูการดูไฟดูอะไรก่อน
ทันหรือเปล่า
ดูความอลังการ
อันนี้เหรอ
นี่วิกเจ้เหรอ
นี่มันวิกของอีบอยและหมวกเจ้
นี่หัวเจ้เหรอ
นี่ของอีบอยครับพวกนี้
อืม
เล่นเขาได้เลย ถ้าน้องคนนั้นมีไว้ใช่รักไอ้น้องที่ไอ้โกลเด้นโดมอ่ะ
ฮะ
พี่เหรอพี่ใส่รักอ่ะ
สองพันห้าสองพันห้าเลยนะ
เออ
ไปแล้วค่ะกระเทยแก่กำลังวุ่นวายโอเคนะคะ
แก่
ร้านจะเก็บไว้ใช้งาน
ไป
แต่ไม่มีสิ